เคียงบ่าเคียงไหล่
นิทรรศการถาวรซึ่งของเราเนี่ย จัดให้บริการอยู่ในพื้นที่ เป็นอาคารเดียว
ครับ
มีด้วยกันอยู่3ชั้นนะคะเป็นนิทรรศการถาวรอยู่ใน3ชั้นเนี่ยทั้งหมดอยู่14นิทรรศการตอนนี้นะคะ
14เลยเหรอครับ
14นิทรรศการ
อ๋อที่นี่ถ้า14นี่มีอะไรบ้างครับพอจะคร่าวๆได้ไหมครับ
เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวครูเล่าตั้งแต่ชั้น1นะคะชั้น1เข้ามานะคะก็จะเจอนิทรรศการโลกล้านปี
อ่าได้ ได้ได้ได้ ก็คือด้านหลังนี้เลย
โลกใช่โลกล้านปีนี่ก็จะเล่ามาแล้วเมื่อโลกเราเมื่อหลายล้านปีที่ผ่านมาเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่บ้าง
ครับ ครับ
นะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ก็จะมาเรียนรู้ต่อในนิทรรศการโลกดาวเคราะห์มาเรียนรู้จักืโลกของเราว่าโลกของเราเนี่ยมันประกอบไปด้วย
อ ม
ส่วนทั้งหมดกี่ส่วนเสร็จแล้วก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของถัดไปอีกนิทรรศการหนึ่งนะคะนิทรรศการที่3แล้วนะคะจะเป็นนิทรรศการเรื่อง เรียนรู้ธรรมชาตินะคะหลังจากที่ได้รู้จัก
ครับ อากาศดินไปเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นธรรมชาติต่อ
ใช่ก็ที นี้ก็จะมาเรียนรู้เรื่องของธรรมชาตินะคะว่าธรรมชาติหรืออะไรที่มันอยู่รอืบตัวเราเนี่ยแล้วก็
ครับ อ ม
ตัวของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะจากนั้นไปอีกนิทรรศการหนึ่งนิทรรศการที่4นะคะก็จะเป็นนิทรรศการเปิดโลกสิ่งแวดล้อมแล้วทีนี้มีนิทรรศการเสริมให้อยู่ที่นิทรรศการชั้น1เนี่ยก็คือนิทรรศการเมืองเด็กแดนวิทยาศาสตร์มหัศจรรย์
อื
เป็นนิทรรศการพิเศษให้สำหรับ
ม
น้องๆหนูๆที่อายุไม่เกิน8ขวบ
ครับ
นะคะเขาก็จะได้เรียนรู้เรื่องของเบื้องต้นก็คือเรื่องของรู้จักตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะง่ายๆสำหรับตัวเขาใช่ค่ะอันนี้คือนิทรรศการถาวรในชั้นที่1
ก็คือวิทยาศาสตร์เบื้องต้นง่ายๆใช่ไหมครับ สวัสดีครับนี่เป็นไกด์ของผมหรือเปล่าครับวันนี้ชื่ออะไรครับพี่
สวัสดีครับ ใช่ครับวันนี้ พี่โอครับ
พี่โอนะครับวันนี้พี่โอก็จะมาเป็นไกด์ของผมในการทัวร์ เดี๋ยวนะข้างหน้านี่มันสาวน้อยมหัศจรรย์นี่หว่า
ครับ
อ้าวสวัสดี
สวัสดีครับผม
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
โอ้
ครับ
ค่ะ
คุณพ่อสวัสดีครับมาทำอะไรเนี่ย
มาถ่ายรายการคะ
ทำอะไรเนี่ย
พาชวนพ่อมาดูท้องฟ้าจำลอง
อ๋อดูท้องฟ้าจำลองเลยเห็นดูปลาอยู่อย่ามั่วอย่ามั่ว
พี่ไม่ถ่ายรายการ เดี๋ยวเข้าไปชมรอรอบอยู่
เอาโอเคไป รออยู่ใช่ไหมไป่
ใช
ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นตู้ปลาน้ำจืดไทยนะครับเป็นปลาตามแม่น้ำนะครับแล้วก็
ครับผม
สามารถจริงๆเอามาเลี้ยงในตู้ก็จะมีความสวยงามได้ในระดับหนึ่งเช่นกันครับ
ข้างในมีอะไรบ้างนะครับฝั่งนี้
ก็ในโซนของนิทรรศการชั้นที่1นะครับเดี๋ยวเข้าไปปุ๊บซ้ายมือจะมีนิทรรศการโลกล้านปี
ครับ โลกล้านปีเฮ้ยอย่างนี้ก็เป็นญาติกันเลยสิกับหญิงอ่ะใช่ไหม
ครับผมเป็นเรื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช
เอาไม่ใช่เหร่อ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงโซนของนิทรรศการโลกล้านปีอันนี้เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อแน่นอนนะครับเราเห็นได้อย่างชัดเจนเป็นโครงกระดูกจำลองนะครับส่วนเดี๋ยวด้านในเราจะเข้าไปดูวิวัฒนาการในแต่ละยุคในแต่ละสมัยกันก่อนของสิ่งมีชีวิตที่กำเนิดขึ้นมาบนโลกของเราครับ
อยากไปดูแล้ว
ครับไปครับเชิญครับ
ค่ะ
ในส่วนของกรณีที่เป็นรถวีลแชร์อย่างนี้เดี๋ยวเราจะมีทางขึ้นพิเศษให้
ขอบคุณค่ะ ได้อยู่
โอ้ช่วยกัน
มาแน่
ทางก็จะขรุขระนิดหน่อย
อ่ะ
ครับ
ภายในอันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยครับ
อันนี้ก็จะเป็นโซนหินนะครับเป็นซากดึกดำบรรพ์ของหินนะครับจริงๆหินเนี่ยบอกอายุของโลกของเราได้นะครับว่ากำเนิดเกิดขึ้นมาแล้วกี่ล้านปี
ครับ อืม ครับผม
และหินนะครับจะมีสามารถบอกแหล่งกำเนิดบอกถิ่นฐาน บอกที่มาของหินได้
ภรรยาที่บ้านนี่น่าจะเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์
ต้องค่อยๆเข็นนิดนึงนะครับพื้นอาจจะขรุขระนิดนึง
โอ้ยตรงนี้สบายฮะเมื่อกี้ขึ้นลำบากแต่ว่าลงนี่ฮะ สบาย
ให้ระดับ
แล้วโซนต่อไปนี้ก็จะเป็นดึกดำบรรพ์อีก
เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในครับผมเข้าไปด้านในเดี๋ยวเราจะไปดูไดโนเสาร์อีกหนึ่งชนิดนะครับ
ครับผม
อาจจะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่าเพื่อให้ได้บรรยากาศของยุคดึกดำบรรพ์นะครับ
ครับผม
เอาหลังเอาหลังเอาหลัง
นี่ก็น่าจะเป็นสัตว์
เอาหลัง
ใช่ครับเ
อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรครับ
ป็นสัตว์กินพืชครับคอยาวนะครับ
ครับผม
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่อีกจุดหนึ่งแล้วนะครับที่มีไดโนเสาร์อีก2ชนิดนะครับชนิดที่อยู่ด้านหลังเราก่อนคอยาวที่เราเคยเห็นตามสารคดีหรือหนังต่างๆนะครับพี่ก็จะเป็นภูเวียงโกซอรัสซิลินทอเน่
ค่ะ
มีคำคุ้นๆไหมครับคำว่าซิลินทอเน่
ทำไม อืม
คำนี้จะคุ้นๆหูเรามากก็คือจริงๆแล้วเป็นไดโนเสาร์ที่ขุดพบ
ค่ะ
ค้นพบโครงกระดูกที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ
ครับ
ในประเทศไทยนะครับที่
อ้าวเหรอ
เจอที่
จังหวัดขอนแก่นครับผมแสดงว่า
ครับ
เมื่อ 6,500 ล้านปีสมัยก่อนประเทศไทยเคยมีไดโนเสาร์
ครับ
เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็สมเด็จพระเทพทรงตั้งชื่อให้นะครับว่าเป็นภูเวียงโกซอรัสสิรินธรเน่นะครับครับเมื่อสักครู่นี้ที่เราดูเจ้าไดโนเสาร์2ตัวนี้จากด้านบนนะครับเป็นมุมบนเดี๋ยวนี้เราจะมาดูจากด้านล่างบ้างอันนี้เป็นย่อส่วนหนึ่งนะครับเขาเชื่อว่าเป็นได้แค่ไม่เกินสเกลไม่เกิน2ส่วนจากของจริงจากธรรมชาติจริงนะครับอย่างที่พี่โอบอกไปแล้วว่าในธรรมชาติจริงเขาสูงมากกว่า
ครับ ครับผม ครับ
15-20 เมตร
เราสร้างตัวเป็นๆเขาอยู่ในที่ไหนคะเนี่ย
ครับ
ซากตัวเป็นๆที่สมบูรณ์ที่สุดอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ ที่จังหวัดขอนแก่นครับมีพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับไดทางเฉพาะทางเลยเกี่ยวกับไดโนเสาร์
อ๋อคือไดโนเสาร์เลยอยู่ที่ขอนแก่นใช่ไหมผมยังไม่เคยไป
โดยเฉพาะทางเลยใช่ครับผม ครับเดี๋ยวเราไปต่ออีกนิทรรศการหนึ่งก็คือนิทรรศการโลกดาวเคราะห์นะครับ
ครับผม ดาวเคราะห์
เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับนิทรรศการนี้ก็จะบ่งบอกในเรื่องของโครงสร้างของโลกของเรา
ครับ
ว่านอกเหนือจากที่เราเห็นว่าโลกของเราหน้าตาเป็นอะไรจากในรูปใช่ไหมครับเดี๋ยว
ค่ะ
ครับผม
เราจะมาเห็นทางด้านกายภาพกันนะครับว่า
รอเข้ามาอีกครับผม
พื้นฐานของโลกของเราเนี่ยมีพื้นผิว มีองค์ประกอบของโลกมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนลักษณะเหมือนถ้าเรามอง top view ขึ้นมาก็จะเห็นเป็นเหมือน
เป็นเกาะ อ๋อ
นี่เราอยู่บนน้ำกันเหรอคะเนี่ย
เป็นเกาะ
ครับผม
<laughs> นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราลองมาเล่นอันนี้ดูไหมครับว่าจำลองการเกิดแผ่นดินไหวจะเป็นอย่างไรนะครับรถ
ครับผม
ลองค่ะลอง
วีลแชร์ก็สามารถเข้าไปได้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านใน
อ่า พี่บิ๊กไปไหมให้หญิงลองก่อน
เล่นเลยเล่นเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยจัดไปครับผมหันหน้าออกมา
มันจะสั่นๆนิดนึงนะครับ
กี่ลิตรคะ
สั่นสั่น
กี่ลิตร
<laughs> ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวมาดูฮะว่าจะคล้ายๆเล่นฮูลาฮูปหรือเปล่า อ่ะ โอ้โห
มันก็จะพื้นสั่นๆ เป็น
เสียวหูมากเลย
<laughs> การจำลองการเกิดแผ่นดินไหวนะครับ
อันนี้กี่ลิตรคะรู้ไหม ไหวมาก อันนี้คือลาวาเหรอคะ
ใช่ครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่
แก่นของมันเลยเหมือนเราอยู่ในภูเขา
ในภูเขาไฟเลยด้านในของภูเขาไฟเลยนะครับ
อ๋อ
ในการเกิดภูเขาไฟแต่ละครั้งนะครับก็จะเป็นการจุดประทุจากจุดศูนย์กลางนะครับแล้วก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับเมื่อมีแรงดันในระดับหนึ่งก็จะค่อยพุ่งสูงขึ้นไป
ค่ะ
นะครับแล้วเมื่อ การลาวาที่ไหลลงไปนะครับก็จะเป็นส่งผลเสียกับมลภาวะโลกนะครับแต่ปัจจุบันนี้ยังมีอยู่นะครับภูเขาไฟก็ยังมีอยู่ที่ยัง
ค่ะ
มีที่ไหนบ้างครับ
ไม่ได้ปะทุ มีหลายหลายประเทศเลยครับไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นนะครับเห็นไหมครับเวลาเกิดภูเขาไฟก็จะมีแผ่นดินไหวตามมา เป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากเลยแต่
ครับ
บางคนอาจจะมองว่าไม่เคยรู้มาก่อนนะครับจริงๆเดี๋ยวให้ทั้งพี่มิกกี้แล้วก็น้องหญิงดูนะครับ
อืม
ค่ะ
โลกเรานะครับอยู่ด้านนี้นะครับ
ครับผม
โลกเรานะครับมีชั้นบรรยากาศ6ชั้นนะครับ6ชั้นแต่ละชั้นแต่ละช่วงชั้นเนี่ยมีระยะห่างกันมากนะครับ
แล้วมีฉันรักเธอไหมคะ
ครับ
<laughs> นะครับ อธิบายง่ายๆเลยนะครับช่วงชั้นแรกนะครับช่วงที่มีอุณหภูมินะครับหรือว่ามีออกซิเจนอยู่นะครับก็เป็นในช่วงชั้นที่1ครับเวลาเด็กนักเรียนมาก็จะให้เขาคิดก่อนว่ามันคือช่วงชั้นอะไรแล้วก็ให้เขาเปิดอ่านนะครับก็จะมี
ครับ ครับอ๋อ
คำเฉลยอยู่นะครับ นะครับชื่อแต่ละชั้นนะครับอย่างพวกบอลลูน พวกเครื่องบินเลยก็อยู่ในช่วงชั้นบรรยากาศที่2นะครับห่างออกจากพื้นผิวโลกไปตั้งแต่
ครับ
15-50 กิโลเมตรนะครับชั้นสูงมากนะครับในช่วงของชั้นที่3นะครับก็เป็นในช่วงของ พวกของอุกกาบาตหรือฝนดาวตกหรือดาวตกอะไรอย่างเงี้ยครับบางคนพี่มิกและน้องหญิงเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมเวลาฝนดาวตกลงมาเราเห็นเป็นพุ่งลูกไฟพุ่งลงมา
มันกระทบกับพื้นเอ้ยกับบรรยากาศโลก
ใช่ครับมันเป็นการเสียดสี
อ๋อ
อธิบายง่ายๆครับเดี๋ยวทั้งพี่มิกและน้องหญิงลองเอามือขึ้นมาทำอย่างนี้นะครับ
ครับผมใส่ถุงมืออยู่ครับไม่
พี่มิกอาจจะทำไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไรครับ
น่าจะบอด
ถูกันครับถูกันแรงๆและเร็วๆครับมันจะรู้สึกเป็นไงครับ
ร้
ร้อนนะครับใช่ครับจริงๆอุกกาบาตที่ตกมาจาก ก้อนหินอุกกาบาตหรือดาวตกเนี่ยจริงๆก้อนไม่ได้เล็กเลยนะครับก้อนเท่ารถก้อนเท่าบ้าน แต่ว่ากว่าเขาจะผ่านชั้นบรรยากาศแต่ละชั้นมาเนี่ยเขาผ่านแรงเสียดสีอย่างนี้มาจนทำให้เกิดเป็นลูกไฟบางดวงที่ไม่ใหญ่มากก็จะสลายหายไปในชั้นบรรยากาศแต่ก้อนที่มันใหญ่จริงๆอาจจะตกมาถึงพื้นโลกเราเนี่ยอาจจะเหลือก้อนแค่กำมือหรือแค่นิ้วโป้งเองนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงชั้นบรรยากาศที่น้องๆสามารถเอาไปเรียนรู้ต่อยอดในเรื่องของวิทยาศาสตร์ได้ครับ
ครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปตรงไหนกันต่อครับพี่โอ
เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของนิทรรศการประทีปแห่งแผ่นดินครับเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับรัชกาลที่ 9 ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา
อันนี้อยู่ชั้น2ป่ะครับ
ชั้น 2ครับผม
มีลิฟต์ไหมครับพี่
มีครับที่นี่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิตนอกเหนือจากเป็นทางที่สำหรับรถเข็นขึ้นแล้วนะครับก็ยังมีในส่วนของลิฟต์อีก
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราสองคนขึ้นลิฟต์แล้วเดี๋ยวให้น้องหญิงขึ้นทางลาด
เพื่ออำนวยความสะดวก <laughs> ไปครับเชิญครับ
ไปด้วย